ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผ่าน Delivery ห้าม พลาด คลิปนี้โดยเด็ดขาด เพราะอะไรไปดูกัน วันนี้นะคะ เพลงก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณมียอดขายเพิ่มขึ้นจากการขายใน Delivery ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือโดยปกติแล้วพี่น้องทุกคนเนี่ยก็คงจะ ขายตามเวลาปกติถูกไหมคะ แต่อีกเทคนิคหนึ่งเนาะที่พี่ๆ ไลน์แมนอะ พี่ๆ Grab อะเขาบอกกับเพลงมานะคะ คือว่า เราสามารถที่จะ ขายตอนช่วงดึกๆได้หรือว่าเปิดเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้แนะนำสำหรับร้านนะคะที่ขาย ไม่ค่อยได้หรือออเดอร์น้อยนะคะ เพราะว่า เอ่อมันจะทำให้เสียสุขภาพนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นขายเฉพาะช่วงตอนกลางคืน เช้ามืดหรือเย็นเลยอย่างเดียวก็ได้ แล้วแต่นะคะ จริงๆเนี่ยที่พี่ๆเขาแนะนำก็คือว่าให้เป็นพวก อาหารกับข้าวเนี่ยจะดีที่สุด อันนี้อย่างสมมุติของร้านเราเองอ่ะก็คือว่าร้านเราจะเป็นพวกน้ำปั่นนะคะขนมปังปิ้งอะไรอย่างเงี้ยที่เราเราเราขายอะค่ะ ก็หรือจะแอดอย่างอื่นมาเสริมก็ได้นะคะ ก็มีวิธีง่ายๆเหมือนกันก็คือว่าเราพี่ๆขายกันอยู่แล้วใช่ไหม ก็ไปเปลี่ยนนะคะ จากเวลาที่เราตั้งช่วงแปดโมงถึงห้าโมงเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแทนนะคะ แค่นี้เองง่ายมาก จะบอกว่าผลตอบแทนของมันมันก็ดี นะคะ ซึ่ง ทางเพลงเองก็สังเกตมาว่าพี่ๆหลายคนก็มีเริ่มมาบ่นกันเยอะๆเลยแหละว่าน้ำเริ่มขายไม่ได้ออเดอร์เริ่มน้อยลงอ่ะจากที่ตัวเองทำก็คือว่าอ่ะยอดขายมันก็โอเคแหละเพราะจากปกติที่ว่าช่วงเวลา working time อ่ะช่วงเช้าอ่ะเราจะได้บ้าง ตอนนี้คือแทบจะไม่ได้เลย ก็จะได้จนช่วงดึกๆอย่างนี้ละค่ะ ช่วงที่แบบเขาไม่ขายกันและเราขาย นี่คือโอกาสทองของคุณแล้วนะ ดังนั้นทำค่ะ เราจะได้มีตังกันนะคะ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งทำนะคะ เปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ยอดขายคุณจะเพิ่มขึ้นค่ะ ลองทำกันดูนะคะ